ชุดแต่งของ Onewheel สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Momen Studio เช่นเคยนะครับ และคลิปนี้ผมอยู่กับ Onewheel จากสหรัฐอเมริกา คลิปนี้ผมจะมารีวิวเกี่ยวกับชุดแต่งของ Onewheel อย่างที่บอกนะครับ Onewheel เป็นลักษณะเหมือนเซิร์ฟบอร์ดหรือสเก็ตบอร์ดนะครับที่นิยมเล่นกันมากๆในสหรัฐอเมริกา และ Momentech เป็นผู้แทนจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ แน่นอนด้วยความมีชื่อเสียงมากๆนะครับที่สหรัฐอเมริกาเองก็มีชุดแต่งออกมามากมาย ซึ่งตอนนี้ Momentech และ Onewheel Thailand นะครับได้เป็นตัวแทนจำหน่าย ชุดแต่งของ Onewheel ที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ที่สหรัฐอเมริกานั่นคือ Carve and Ride นั่นเอง ซึ่งวันนี้จะมารีวิวชุดแต่งเบื้องต้นทั้งของ Onewheel เองและของ Carve and Ride ปกติแล้ว Onewheel เขาจะเป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ซี เอ็น ซี ทำ handline แบบนี้นะฮะ foot pad ด้านบนจะเป็นไม้ แล้วก็จะมี grip ที่เขียนว่า Onewheel แบบนี้นะฮะ ยางออกมาก็จะเป็นยางที่ค่อนข้างเรียบแล้วนะครับ ซึ่งชุดแต่งจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาคันที่แต่งแล้วให้ดูกันนะครับ คันนี้เป็นของผมเองนะครับ ลงชุดแต่งเป็น Carve and Ride ซะส่วนใหญ่ เราลองมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้าง อย่างที่บอกนะครับ เดิมๆเนี่ย Onewheel เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเขาจะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ ถ้าใครอยากต้องการการ protection หรืออยากจะเล่นสีสันกับด้านข้างตรงนี้ สามารถติดตั้ง rear guard ตัวนี้ได้ rear guard ก็คือเป็น protection ด้านข้างนะครับ ซึ่ง rear guard เนี่ยจะมีหลายสีให้คุณได้เลือกแบบนี้ทั้งสีดำสีเทา หรือสีอื่นๆ ให้เป็นลูกเล่นนะครับ rear guard ตัวนี้จะมีทั้งของ Onewheel เอง และก็ของ Carve and Ride ถ้าอย่างของ Onewheel เองเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้ Onewheel แบบนี้นะครับ ถ้าของ Carve and Ride ก็จะเป็นแผ่นเรียบๆ แล้วก็มีสติ๊กเกอร์ Carve and Ride นะครับให้เลือกติดตามจุดต่างๆ นั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่งที่นิยมติดตั้งกันมากๆนั่นคือ float pad ก็คือแผ่นรองด้านใต้ตรงนี้นะครับ คุณจะสังเกตได้ว่าอันนี้ผมติดเป็นสีดำไว้ เนื่องจาก Onewheel เนี่ยเวลาเราเล่นมันจะมีการกระดกโดนพื้นบ้างนะครับ ถ้าใครกลัวด้านล่างเป็นรอยเขาก็จะติด float pad ตัวนี้ไว้ ซึ่ง float pad ตัวนี้ก็มีสีให้เลือกเช่นเดียวกันนะครับ อย่างตรงนี้จะมีอย่างสีดำหรือสีแดงหรือสีอื่น ๆ ที่ใครสนใจก็ลองทักถามแอดมินมาได้ว่าสนใจสีไหนนะครับ ตัวถัดมาสำหรับ Onewheel เอ็กซ์ อาร์ คันนี้นะครับ ผมใส่ตัว Fender ที่เป็นของ Carve and Ride อย่างตัว Fender เองก็มีหลากหลายสีให้ได้ลองเลือกเล่น จะมีทั้งของที่เป็นของ Onewheel เองจะเป็นโลโก้ Onewheel ลักษณะนี้ แล้วก็จะเป็นของ Carve and Ride ก็จะเป็นโลโก้ของ Carve and Ride อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งคุณสามารถเลือกสีที่ชอบได้เช่นกัน Carve and Ride ก็จะเว้าเพื่อโชว์ขอบยางเล็กน้อยนะครับ จุดต่างอีกจุดหนึ่งก็คือของ Onewheel นะครับ เวลาติดวางไว้ตรง foot pad นี้แล้วก็ยึดสกรูสี่ตัวเขาจะมีสกรูมาให้ อย่างของ Carve and Ride เขาจะติดตั้งตัวยึดไว้แบบนี้นะครับ อย่างตัวนี้ผมติดตั้งเป็นของ Carve and Ride แล้วเขาจะติดตั้งตัวยึดแบบนี้ ซึ่งคุณสามารถ ถอดออกมาได้นะครับ เพราะว่าตัวยึดตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก แล้วคุณก็สามารถเอาติดตั้งกลับเข้าไปได้เหมือนเดิม สำหรับเวลาคุณอยากจะทำความสะอาดนะครับ หรือว่าอยากจะถอดมันออกมาโชว์ลายยางเฟี้ยวๆเล่น อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสำหรับ fender ของ Carve and Ride สามารถถัดมานะครับก็คือตัวจุกยางปิดรูชาร์จเดิมๆที่เข้ามาเขาจะไม่ได้มีตัวจุกยางปิดมาให้นะครับ คุณสามารถสั่งซื้อที่ศูนย์ Momentech หรือที่ Onewheel Thailand ได้เหมือนกันนะฮะก็ค่อนข้างจะมีหลายสีให้เลือกเช่นเดียวกัน ชอบสีไหนบอกเราได้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่อันนี้ใส่นะครับก็คือตัว Grip Tape ของ Craft and Ride ที่ผมใส่มา อันนี้จะเป็น Grip Tape เดิมของ Onewheel สำหรับ Grip Tape เนี่ยคุณใช้แบบเดิมๆไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันเก่าแล้วค่อยมาเปลี่ยนเป็นชุดแต่งต่างๆ ก็ได้นะครับ ซึ่งความต่างของตัวตัว Grip Tape เดิมๆเนี่ยจาก Onewheel เขาจะเป็น grip ที่ค่อนข้างจะมีความละเอียดสูง แล้วก็มีเส้นแบ่งช่วงเซ็นเซอร์ชัดเจนเวลาเราจอด แล้วก็มีโลโก้ของ Onewheel นะครับ ส่วน Craft and Ride เนี่ยตัวนี้ที่ผมติดตั้งก็จะเป็นสีดำล้วนนะฮะแล้วก็เป็น grip แบบหยาบนะครับ ข้อดีของ grip แบบหยาบก็คือทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วก็เกาะพื้นได้ดีกว่านะครับ ซึ่งอย่างถ้าเป็นตัวละเอียดเนี่ยคุณใช้ไปเหยียบสัก สองสาม ครั้งมันจะเริ่มเห็นฝุ่นเปื้อนๆละ เช็ดทำความสะอาดอาจจะต้องใช้ตัวเช็ดของสเก็ตบอร์ดที่มีความละเอียดสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้คุณสามารถเอาผ้าธรรมดาเช็ดเช็ดเช็ดออกได้เลยนะครับ ของ Carve and Ride เองเนี่ยจะมีลายให้คุณได้เลือกเล่นด้วยตามความชอบใจนะ ถัดมานะครับของ Carve and Ride นะครับก็จะมีตัว Handle ตัวนี้ Handle ตัวนี้เอาไว้ติดด้านข้างลักษณะนี้ขันน็อตลงไปได้เลย Handle ตัวนี้เอาไว้ใช้ถือด้านข้างนะครับ ปกติแล้วเนี่ย Onewheel เขาจะมีที่จับตรงนี้นะครับ คุณสามารถจับตรงนี้ยกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครอยากถือด้านข้างเพื่อให้เดินง่ายหน่อย คุณก็สามารถติดตั้งตัว Handle ตัวนี้ได้เหมือนกัน ตัว เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยเขาจะไม่ได้มี Handle built in มาให้เลยนะครับ แต่อย่างตัว Pipe เนี่ย ถ้าคุณสังเกตนะฮะ default มาจากเดิมๆของ Onewheel เลยเนี่ยเขาจะมีตัว grip จับตัวนี้ให้เลยนะครับ คุณสามารถหิ้วลักษณะด้านข้างอย่างนี้ได้เหมือนตัว Pipe เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะอัปเกรดยางนะครับ ซึ่งเดิมๆของ Onewheel เนี่ยจะเป็นยาง slick เกลี้ยงๆแบบนี้นะครับ ดูซิ่งๆ แต่ถ้าอยากให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นคุณสามารถเปลี่ยนยางได้ ยางตัวนี้เป็นของ Hoosier ที่สหรัฐอเมริกา เรานำเข้ามาให้คุณได้เปลี่ยนเช่นเดียวกันนะครับ อย่างชุดแต่งอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Fender Grip Tape Rear Guard หรือ Foot Pad ตัวนี้นะครับ คุณสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองง่าย ๆ เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นยางเนี้ยคุณสามารถส่งมาที่ศูนย์ให้เราติดตั้งให้ก็ได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือตัว Foot Pad นะครับ ตัว foot pad นั่นคือตัวเหยียบด้านหลังแผ่นที่เป็นไม้ตัวนี้คุณสามารถเปลี่ยน foot pad ได้ ซึ่ง foot pad ตัวนี้เป็นของ Carve and Ride นะครับ ซึ่งมันจะเปลี่ยนองศาการยืนของคุณให้ใกล้เคียงกับสเก็ตบอร์ดมากยิ่งขึ้น ช่วยเพิ่มทักษะในการทรงตัวและทำให้คุณเล่นได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูกับ foot pad ตัวนี้นะครับ ว้าบอันนี้ด้านในนะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งเล็กน้อยนะครับ foot pad นี้เขาจะติดโซนของด้านหลังอย่างเดียวนะครับ แกะออกมาหน้าตาอย่างนี้นะครับ ซึ่งก็คือเปลี่ยนแทนชิ้นนี้นั่นเองนะครับ วางปุ๊บอย่างนี้นะครับ คุณจะสังเกตองศาด้านล่างเขาจะเชิดขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเชิดขึ้นอย่างนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนกับสเก็ตบอร์ดมากยิ่งขึ้น แล้วก็เพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานสำหรับใครที่เล่นมาสักพักแล้วอยากเพิ่มความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ก็ลองเปลี่ยนเป็น foot pad ตัวนี้ได้นะครับ foot pad ของรุ่น เอ็กซ์ อาร์ เนี่ยคุณสามารถซื้อไปใส่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างของรุ่น Pipe ตัวเล็กเนี่ยคุณสามารถแจ้งเราได้นะครับว่าคุณจะใช้เป็นแบบ regular หรือว่า goofy นะครับ regular ก็คือคนที่ใช้เท้าซ้ายนำเป็นปกตินะครับสำหรับ goofy ก็คือสำหรับคนที่ใช้เท้าขวานำด้านหน้านั่นเองครับ สามารถแจ้งเราได้ว่าคุณใช้งานลักษณะไหน แล้วก็สามารถสั่งกับเราได้ที่ศูนย์บริการ Momentech และ Onewheel และนี่ก็เป็นชุดแต่งเบื้องต้นจากศูนย์บริการ Momentech และ Onewheel Thailand ถ้าคุณสนใจชุดแต่งตัวไหนสีอะไรเรามีให้เลือกเยอะมาก คุณสามารถทักแชทเข้ามาคุยกับแอดมินได้นะครับ และแน่นอนครับชุดแต่งอื่นๆ จากทางสหรัฐอเมริกาเราก็จะติดต่อนำเข้ามาจัดจำหน่ายให้คุณอีกมากมายเช่นเดียวกัน และเตรียมพบชุดแต่งสุด Exclusive จาก Momentech และ Onewheel Thailand ไว้อัปเกรดให้กับคุณอย่างจุใจแน่นอนสำหรับคนที่สั่งซื้อจากศูนย์บริการ Momentech และ Onewheel Thailand และพร้อมงานรับประกันเต็มรูปแบบ สนใจยังไงทักติดต่อเรามาได้นะครับที่ Momentech เรามีทั้ง Onewheel และชุดแต่งคอยบริการให้คุณอย่างจุใจสำหรับคลิปนี้ถ้าถูกใจคุณนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe และถ้ามีความคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมและ Onewheel ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ